สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้จะมาแนะนำการทำงานเกี่ยวกับมุมมองนะครับ แล้วก็โครงสร้างงานของ Microsoft Sway นะครับ ซึ่งในมุมมองต่างๆ ก็จะเหมาะกับสถานการณ์ของการทำงานในแต่ละอย่างนะฮะ และและเมื่อเราเข้าไปในมุมมองแล้วเราจะเห็นโครงสร้างครับ ว่าโครงสร้างของการทำงานใน Sway เนี่ยนะครับเขามีโครงสร้างเรียงลำดับยังไงนะครับ หรือว่าโชว์มุมมองยังไง แต่ในโครงสร้างทั้งหมดทั้งนี้ทั้งมวลก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนหลักๆ ที่เราจะเจอบ่อยๆ ก็คือรูปภาพครับ และข้อความนะครับหรืออาจจะมีเรื่องวิดีโอเข้ามาเกี่ยวพันด้วย ซึ่งเดี๋ยวในในเรื่องของวิดีโอเนี่ยเราจะไปพูดกันในวิดีโอถัดไปครับ ในเรื่องของวิดีโอการจัดการภาพอะไรต่างๆนะครับอ่าเดี๋ยวในวิดีโอชุดนี้เราจะมาดูที่ส่วนของมุมมองและก็โครงสร้างงานก่อนอ่าเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ จะเข้าสู่เว็บไซต์ของ Sway นะครับ ที่เราเคยดูจากวิดีโอในช่วงแรกๆนะครับ เราก็เข้าไปที่ sway dot office dot com แล้วก็เข้าสู่โหมดของ Sway นะครับ แล้วก็เริ่มโดยการ get start อย่างที่เคยเกริ่นนำไว้แล้วครับ ทุกท่านจะต้องมีอีเมลที่เป็นของ Hotmail หรือ Outlook dot com นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ ยืนยัน password ครับ ที่เราเคยเข้าไปดูนะครับนะครับ อันนี้ผมขอไม่บันทึกนะครับ ในส่วนของ Account เราจะเข้าสู่ Sway ครับ ถ้าเราเคยทำงานมีการผ่านทำงานนำเสนอมาบ้าง ก็จะมีประกอบมีการโชว์ให้เห็นให้เราเห็นภาพนะครับกรณีนี้เดี๋ยวผมจะขอสมมุติเหตุการณ์ครับ ผมจะไปสร้างงานโดยผ่านการสร้างจาก Topic ที่ทาง Microsoft Sway เตรียมไว้ให้เราครับ ให้เห็นภาพก่อนว่าบางครั้งเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปสร้างแบบ blank ๆเราอาจจะใช้ Topic ที่เขามีมาเป็นตัวอย่าง แล้วเราก็ค่อยไปแก้detail เอาเดี๋ยวไปดูกันครับ คลิกไปที่ Start from Sway นะครับ ที่เป็นส่วนของ From Topic ในส่วนของ Sway นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกครับว่าเราจะใส่ Topic เรื่องอะไรนะครับ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างสมมุตินะครับ ขอยกตัวอย่างคำว่า Demo ซึ่งเขาจะมี Topic ให้เราเลือกอีกหลาย ๆ เรื่องครับ เขาก็จะแยกมาให้ดูว่าคุณจะดูเรื่อง topic เกี่ยวกับ Demo เรื่องอะไร อันนี้ผมขอยกตัวอย่างสมมุตินะครับ เป็น Demo Music แล้วเขาก็จะมีประเภทของ Music ให้เลือกอีกนะครับ ว่าเราจะเลือกอะไร อันนี้ผมขอยกตัวอย่างสมมุตินะครับ Music of the Sun นะขอใช้ topic ตัวนี้นะครับ Sway ก็จะทำการสร้างตามที่เราเลือก จากกลุ่ม Topic ที่เราคลิกเลือกตะกี้นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างคือ Music of the Sun ภาพรวมตรงนี้อยากให้เห็นในส่วนของ มุมมองก่อนนะครับ ว่าเวลาเราเข้ามาในการทำงานแล้วเนี่ยมีโครงสร้าง โครงสร้างโดยธรรมชาติก็จะเป็นลักษณะของการเรียงจากบนลงล่างเป็นแผ่นงานครับ แล้วก็จะมีการแบ่งโครงสร้างออกมาเป็น topic หนึ่ง topic สอง เดี๋ยววิธีการทำเนี่ยว่าเมื่อไหร่ควรจะทำเป็น topic หนึ่ง topic สอง แล้ววิธีการทำทำยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ อันนี้เราให้เห็นที่โครงสร้างก่อน นะครับ ให้เห็นที่โครงสร้างสังเกตนะครับ ถ้าเรามี heading เยอะๆเขาก็จะมีไล่ลำดับลงไปเรื่อยๆตามหมายตามลำดับของตัวหมายเลขอยู่แล้วครับ เป้าหมายของเราจะให้เห็นแค่โครงสร้างก่อนนะครับ ยังไม่เน้นเรื่องการปรับแต่ง เห็นไหมฮะ โครงสร้างก็จะมีส่วนที่เป็น topic ส่วนที่เป็น text ข้อความปกติ นะครับ ซึ่งข้อความนั้นอาจจะเป็นข้อความตัวบางหรือข้อความตัวหนา ขึ้นอยู่กับเราครับ เครื่องมือเครื่องไม้ในการปรับแต่ง นะครับ ก็มีไม่มาก ใช้งานไม่ยากด้วยครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ นะครับ นี่คือส่วนที่เป็นโครงสร้างครับ แล้วก็มุมมองที่เราควรรู้จักครับ ก็คือตรงนี้ สังเกตว่า Sway เขาจะเตรียมมุมมองไว้เราสองมุมมองครับ ก็คือ Storyline Storyline ชื่อบอกอยู่แล้วครับ เป็น Story ที่เรียงลงมาเป็นลายบรรทัด ก็คือเป็นแผ่นงานครับ แผ่นสีขาวๆสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ โดยธรรมชาติของ ตัว Sway เขาจะใช้คำว่า Content ครับ อย่างเช่นเวลาเราจะ insert ก็จะเป็น insert content แต่กรณีวิดีโอเนี่ยนะครับ ผมจะขอใช้คำประกอบเพิ่มเป็นภาษาไทยด้วยก็คือแผ่นงาน นะครับ แผ่นงานก็เปรียบเทียบเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมหนึ่งกล่อง ก็คือ content หนึ่งกล่องนั่นเอง นะครับเป็นที่เราเข้าใจกันนะครับ ว่าถ้าเราพูดถึงแผ่นงานหรือ content มันคือกล่องสี่เหลี่ยมกล่องนี้นะครับ คราวนี้มุมมองต่อมาครับจาก Storyline ก็คือมุมมองที่เราจะต้องทำงานโดยตรง เราจะไม่เห็นภาพประกอบ แต่ถ้าเราบอกอยากเห็นภาพประกอบไปด้วย เราก็ไปที่มุมมองที่ชื่อว่า Design สังเกตนะครับ จาก Storyline เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นการเรียงเป็น text ข้อความปกติเองครับ ไม่ได้มีอะไร มากมายครับ แต่พอเราเข้าไปสู่มุมมอง Design นี่คือหน้าจอที่มันจะโชว์จริงๆ เวลาที่คุณแชร์สิ่งนี้ไปให้กับใครก็ไม่รู้ละ เป็นลูกค้าเราเพื่อนเราเข้ามา เขาก็จะเห็นเป็นหน้าตาประมาณนี้ นะครับ อันนี้เป็นรูปแบบสำเร็จรูปนะครับ ที่เขาเตรียมมาให้เรา เดี๋ยวเรื่องการปรับแต่งเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือ concept ที่เราเรียกว่าดีไซน์ คราวนี้มุมมองดีไซน์ มันต่างยังไง กับ Storyline เห็นชัดเจนอยู่แล้วครับ Storyline เป็นแค่การแบ่งออกมาเป็นโครงสร้างเป็นชิ้นๆ ให้เราเห็นแต่ละส่วนแต่ละส่วนเป็น step เป็นขั้นตอนนะครับ แต่ถ้าดีไซน์เนี่ยเป็นเหมือนกับเรากำลัง preview ดูด้วย และเราสามารถและเราสามารถนะครับ คลิกข้อความนั้นอย่างเช่น ข้อความนี้เป็นตัวบางไป ผมอยากให้หนา แต่ผมไม่อยากกลับไปที่ Storyline แล้วมันเสียเวลา เพราะเราอยู่ในมุมมองดีไซน์ เราก็แค่คลิกไปที่ข้อความนั้น แล้วเลือก Edit เห็นไหมครับ มันก็เหมือนเราเข้าไปในกล่องแผ่นงานหรือกล่องคอนเทนต์นั่นแหละครับ แล้วเราก็ปรับ อะไรก็ว่าไปนี่ผมยกตัวอย่างก็คือเป็นตัวหนาเฉยๆนะครับ แต่เครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่ได้มีเท่ากับในมุมมอง Storyline ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อแก้ไขปรับปรุงเรียบร้อยก็ คลิกข้างนอกครับ เห็นไหมฮะ ข้อความก็จะหนาขึ้น กับอีกมุมมองหนึ่งครับ Play สังเกตด้านขวาบนนะครับ มันจะมีมุมมอง Play Play ตรงนี้เป็นการ Preview ดูผ่านเบราว์เซอร์เต็มตัว มุมมองนี้ นะครับ ถ้าเกิดคุณจะคลิกที่ข้อความโดยตรง มันจะไม่มีคำสั่งให้เรา edit แล้วครับ ไม่เราคือมันไม่มีให้เรา edit ตรงๆเลยนะครับ ไม่เหมือนกับมุมมองดีไซน์นะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะครับ เวลาเราทำงานนะครับ นี่คือมุมมองที่โชว์ผ่านเบราว์เซอร์ตรงๆครับ อ้าวนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยจะให้เห็นแค่ ภาพรวมของมุมมองนะครับ แล้วก็โครงสร้างของการทำงานเท่านั้น ถ้าอยากกลับไปแก้ไขก็คลิกที่แท็บเครื่องมือ Edit ที่อยู่ขวาบนนะครับ อยู่ตรงขวาบน ก็จะกลับมาสู่มุมมอง Edit แล้วเราก็ไปที่ Storyline นะครับ หรือคุณจะอยู่ที่ Design ก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวก โอเคนะครับ วิดีโอชุดนี้ก็จะแนะนำในส่วนแค่มุมมองและก็โครงสร้างเท่านั้น ยังไม่เน้นเรื่องการปรับแต่งในส่วนของเนื้อหา ใน Sway โอเคครับ สวัสดีครับผม